ครับ อันนี้เรามาอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะครับ
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของ
ครับ ชาวยากุลเหมือนกันครับ
ชาวยากุลเหมือนกันพี่มาคุยไว้แล้วเนาะ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับคุณตาครับนายเรียกคุณลุงเหรอนะ
ครับ ครับ คือพวกเราจะมาถ่ายภาพคุณลุงนะครับ
พอดีผมเป็นช่างภาพจิตอาสา ทำโครงการถ่ายภาพคนแก่ทั้งหมู่บ้าน แล้วมีน้องๆที่เขาเป็นชนเผ่าลูกหลานเราเนี่ยแหละครับ น้องเต้าหู้กับพี่พนมเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยชวนผมมาถ่ายว่า ไหนๆเราจะถ่ายรูปผู้สูงอายุอยู่แล้วเนี่ย มาถ่ายรูปผู้สูงอายุที่เป็นชนเผ่ายะกุลมอญโบราณด้วยดีไหมอย่างเงี้ยครับ ก็เลยทำโครงการเมื่อวานเราถ่ายอยู่บ้านเลยนะ
ฮะ บ้านไร่ครับ
มาไล่ ทีนี้วันนี้ก็เลยมาเริ่มที่
ครับ บ้านวังไอโพ
บางไอโพนะครับมาเริ่มที่นี่ก็เลยอยาก
ครับผม
เชิญชวนคุณตาถ่ายร่วมเพื่อเก็บภาพแล้วเราก็จะเอาภาพมามอบให้คุณตาด้วย
อ่า
เรียกคุณลุงดีกว่ายังหนุ่มๆอยู่เลยนะ
ต้องถามอายุแล้วต้องถามอายุแล้วล่ะ
<laughs>
เอ
คุณตาหรือคุณลุงเนี่ย
ออายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ 66 67อย่าง
โอ้ยอย่างนั้นเรียกคุณลุงเรียกลุงเรียกลุง <laughs> หนึ่งสองโอ้ถ่ายง่ายแกก็ยิ้มง่ายด้วย เดี๋ยวนะ นี่เดี๋ยวผมจะไปแต่งสวยๆ แล้วก็ อัดใส่กรอบแล้วมาเดินมอบกันอีกทีสักประมาณหลังปีใหม่ครับ สรุปเป็นท่านนี้ไม่อยู่เนาะ
ครับผม
งั้นเราฝากไว้กับญาตินั้นยายใช่ไหมครับนะฝากรูปคุณตาไว้ให้หน่อยนะครับรอไหม <laughs> ขอบคุณมากครับ